สวัสดีเช้าวันที่เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เรามาอัปเดตคอกวัวกันครับ วันนี้รางอาหาร ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้รอดินไม่มีดินใส่ ก็พื้นที่ก็ ถือว่าโอเคกว้าง พอสมควร ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ รางอาหาร ข้างหน้าก็ อิฐบล็อกสี่ก้อน ด้านหลังสามก้อน ส่วนตรงกลางก็เอาดินใส่แล้วก็ เทปูน เพื่อ ใส่อาหารวัว แล้วก็พวกหญ้าพวกฟาง จะได้ สวัสดีครับ